นางเอกสาวใบหน้างดงามดังเทพปั้น จ้าวลู่ซือ ถือว่าเป็นนักแสดงดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีมานี้ค่ะ ด้วยผลงานที่ทยอยออกมานำเสนอแก่แฟนๆ เป็นที่ชื่นชอบ และโดนใจผู้ชมในวงกว้างค่ะ ล่าสุดนะคะ จ้าวลู่ซือคนงามก็ได้รับตำแหน่ง brand spokesperson ที่เปรียบเสมือนเป็นภาพสะท้อนของแบรนด์ Bvlgari ค่ะ ซึ่งในฐานะนี้นั้นทำเอาแฟนๆทั่วโลก ต่างแห่ร่วมยินดีในบทบาทครั้งนี้ของเธอค่ะ เพราะการจะมีตำแหน่งนี้ได้นั้น เธอต้องมีความสำคัญเป็นอันมากต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์นี้ค่ะ โดยในงานนี้นะคะ เธอก็มาอวดโฉมในชุดเดทสีขาวกระจ่างตา ซึ่งจัดทำโดยดีไซเนอร์คนดัง เสิงเส้าซาง พร้อมนาฬิกาสร้อยคอ และตุ้มหูที่มาจากแบรนด์ Bvlgari แบบสับๆ เรียกว่าออร่าโดนตาความงดงามโดนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ทั้งนี้นะคะ เมื่อเหล่าแฟนคลับได้ยลโฉมเจ้าโรซี่แล้ว ต่างยกขบวนกันไปแชร์ภาพอันสวยงาม สะกดใจกันว่อนโซเชียล เล่นเอาติดเทรนด์อันดับหนึ่งทางเว่ยป๋อไปเลยทีเดียว พร้อมกันนี้นะคะ ทุกคนต่างแห่ชื่นชมความเจิดจรัสของยายเจ้า กันเป็นที่อึกทึก เอาเป็นว่างานนี้นั้นแสงแฟลชทุกๆกล้อง ต่างตกกระทบอยู่ที่ตัวเธอเพียงคนเดียวจริงๆค่ะ